หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่ 7-Eleven เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ เรามาฟังประสบการณ์ชีวิตที่บ่มเพาะจากการทำงานกว่า 15 ปี ของวิศวกรหนุ่มที่เปลี่ยนโลกของตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการเกษตร ในการทำคุณภาพเมลอน และยังได้ก่อตั้งองค์กรเพื่อสังคม สนับสนุนองค์ความรู้ด้านเกษตรควบคู่ไปกับหลักธุรกิจ มุ่งสร้างเกษตรกรต้นน้ำให้ตั้งต้นและยืนได้ด้วยตนเอง เล่าถึงงานของ SASP ให้ฟังหน่อยว่าคืออะไรทำอะไรไปแล้วบ้าง และผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร
SASP ก็เป็นเรื่องสนุกอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ที่รวมตัวกับในผองเพื่อน แล้วก็คิดอะไรประหลาดๆทำขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็มันย่อมาจาก Social Agriculture Sustainable Platform ก็คือ SASP ครับ Social ก็คือสังคมนี่แหละ Agriculture นี่ก็คืองานเกษตรนะครับ แล้วก็ Sustainable ก็เป็นเรื่องของความยั่งยืนนะครับ แล้วก็ Platform ก็คือหมายถึงเวทีที่จะให้ทุกคนทำเกษตรยั่งยืนเพื่อสังคม โดยที่ เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่คิดว่าอยากจะ พลิกวงการเกษตรนะครับ พัฒนาเกษตรกรไทยให้รายได้เท่าหมอให้ได้ มันก็เกิดจากแรงบันดาลใจเก่าของผมนั่นแหละ ที่มองคำว่าเกษตรกรกับผู้ประกอบการเกษตรต่างกัน แต่ว่าคำว่าผู้ประกอบการเกษตรเนี่ยต้องไม่ใช่ว่าทำแล้วตัวเองได้คนเดียว ไม่ work ทำแล้ว บุคคลรอบข้างอย่างน้อยครอบครัวได้มากไปกว่านั้นก็คือต้องเป็นที่พึ่งของคนอื่นในสังคมได้ด้วย อันนี้คือเป้าหมาย ส่วนใหญ่จะฝัง เครื่องมือทางธุรกิจที่เขาใช้ ทำสตาร์ทอัพครับ มาให้เกษตรกร แต่เล่าเรื่อง โดยใช้คำพูดแบบเกษตรกรเข้าใจ อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ DNA ที่เราต้องขุดจากตัวเกษตรกร นะครับ การสร้างโมเดลธุรกิจ นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ Design Thinking มาเลยครับ Lean Canvas จนถึง Business Model Canvas อะไรเหล่านี้ครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้สร้างธุรกิจ นะครับ ให้เกษตรกร พลิกตัวเองจากเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็เป็นพี่เลี้ยงให้ด้วย มันไม่ได้พลิกภายในเดือน 2 เดือน มันใช้เวลากันเป็นปี 2 ปีในการพลิกกิจการขึ้นมาพอเขาพลิกกิจการได้ เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้และเป็นที่พึ่งให้คนอื่นรอบๆหมู่บ้านเขาได้สังคมรอบๆเขาได้ อันนั้นนะถือว่าเป็นความสะใจของผมเล็กๆ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผม มีทั้งหมด 7 รุ่น ครับ จริงๆมี มีด็อกเตอร์มาแอบเรียนด้วยเป็นนักวิจัย อย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ช่วยทีมได้เยอะมากในแต่ละรุ่นนะครับ เขาก็จะช่วยกันเขาจะติดตามผลงานของกันและกันนะแล้วคอยช่วยกันทำมาทั้งหมด4 ปีนะครับปีแรกปีที่2เป็นเรื่องของผมเองก่อนที่บ่มเพาะนะครับเอาตัวเองไปเรียนรู้ไปหา partner ไปหาเพื่อนที่ดีครูที่ดีอะไรมาก่อนนี่ครับพัฒนาของตัวเองขึ้นมาแล้วพอสำเร็จก็2 ปีหลังก็ขยายแล้วก็มาทำ7 รุ่นแบบนี้ครับ ก็จนถึงทำให้ภาครัฐด้วยทำให้ มหาลัยด้วย ครับก็มีเพื่อนที่ทำให้ UN ด้วยคาดหวังสร้างคนเหล่านี้กระจายในพื้นที่ อย่างน้อยภาคเหนือก่อนก็ดีครับ
หลักของคุณเต้ในการสร้างเกษตรกรต้นน้ำคืออะไรครับ
ผมจะฝังกำแพง4 ชั้น ให้ทุกกิจการ ชั้นแรกก็เป็นชั้นของ รู้จักตัวเอง นะครับเขาต้องรู้ตัวว่าเขาเก่งในเก่งของเขาคืออะไร ที่เรียกว่าเชี่ยวชาญจริงๆคืออะไรกันแน่นะครับแล้วเขาเหมาะที่จะทำอะไรในกิจการของเขา ส่วนที่เขาเก่งน้อยหน่อย อาจจะแนะนำให้เขาหาคนที่เก่งกว่ามาช่วยทำดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือรู้จักตัวเองให้ชัดกิจการตัวเองให้ชัด อันนี้เป็นกำแพงชั้นแรก นะครับชั้นที่2ก็เป็นเรื่องของ ธุรกิจหรือ business model ของเขาต้องคมพอครับ หมายถึงว่า ลูกค้าเขาต้องรู้จักลูกค้า ให้มากพอว่ากลุ่มลูกค้าของเขาอ่ะคือใครกันแน่ แล้ว value ที่เกิดจากกิจการของเขาแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ยังไง ชั้นที่3เนี่ยเป็น สังคม หรือชุมชนแวดล้อมครับ กิจการเขา ในชุมชนต้องเห็นดีเห็นงามนะครับ ถ้าเป็นกิจการที่ทำร้ายชุมชนอันนี้ ไม่ work ทุกคนก็รู้อยู่แล้วต้องเป็นกิจการที่ช่วยคนอื่นได้ครับกะทิแล้วกันเนาะ เวลาพี่จะผลิตกะทิเนี่ย สวนมะพร้าวอย่างเงี้ยครับ กว่าจะได้กะทิมามันมีแบบ waste เยอะแยะมากมายอ่ะตั้งแต่กากมะพร้าวกะลาอะไรพวกเนี้ยครับเราจะมาสร้างมูลค่าเพิ่มเติมได้ยังไง ใช่ไหมครับ หนึ่งไม่เป็นขยะละไม่เดือดร้อนชุมชนละ มูลค่าที่เกิดขึ้นมาสามารถกระจายรายได้กระจายอาชีพเข้า ชุมชนแวดล้อมได้ไหมนี่ก็สร้างอาชีพแล้วนะครับ ก็ต้องมีมุมคิดเรื่องนี้ด้วยรักโลกรักสังคมรักผู้คน ครับ กำแพงชั้นที่4ก็เป็นเรื่องกฎหมาย ต้องถูกกฎหมายครับต้องเป็นกิจการที่เสียภาษีชัดเจน ต้องเป็นกิจการที่ เอาเหอะใครจะมาทำร้ายเราเราทำตามกฎหมายทุกข้อถูกต้องทุกอย่าง ก็คลีน ต้องเป็นกิจการแบบนี้
คำว่าคนเปลี่ยนโลกหมายถึงอะไรครับ
ปัจจุบันนะครับโลกมันเปลี่ยนไวมาก เนื่องด้วยเทคโนโลยีด้วยครับแล้วก็ climate change อะไรก็แล้วแต่ นะครับต้องมอง ทุกปัญหาให้เป็นเทรนด์ให้ออกอะ อย่างโควิดอย่างเงี้ย เปลี่ยนไวมากมาแบบไม่รู้ตัว ใช่ไหมครับ แต่เรามองเป็นเทรนด์ได้ไหม เรามองเห็นเทรนด์ที่คนทำงานอยู่กับบ้านได้ไหม เรามองเห็นเป็นเทรนด์ที่คนกลับมาบ้านเพื่อทำเกษตรได้ไหมเรามองเห็นเป็น เทรนด์ของออนไลน์ที่เติบโตได้ไหมเราเห็นเทรนด์เหล่านี้ไหม เห็นความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคเหล่านี้ไหม ถ้าเราเห็นแล้วมองออกครับเราสามารถ สร้างกิจการจากทรัพยากรที่เรามีเพื่อตอบโจทย์หรือแก้ไขปัญหาให้กลุ่มลูกค้าเหล่านี้ได้นะผมว่าอย่างนี้นะครับ ผมว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนโลกอะไรมากมายอ่ะคือ พอเรามองเทรนด์ออกสร้างกิจการได้ ยืนด้วยตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ แบ่งปันให้สังคมรอบข้างได้ ผมว่าโลกเราก็แวดล้อมเราอ่ะ ก็มีความสุขแล้วแหละ
กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการ คนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา 20:30 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ